ชะโด ไซส์ประมาณ3.7 โลครับ วันนี้เป็ดนักล่ามานั่งที่ ห้างลูกผสมครับ เป็นปลาชะโดตัวที่เป็ดนักล่าเคยเจอไว้ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว มานั่งที่เดิมปลาก็กลับมาอยู่ที่เดิมครับ ระยะยิง ประมาณแค่30 เมตร ขึ้นจิบ หันหน้า เอียงข้างหน่อยๆครับเมื่อสักครู่ ที่ตำแหน่งนั้นเลย ใต้ กอ ดอกกระจับ ใต้กอใบกระจับ วันนี้ เกือบจะเที่ยงแล้ววันนี้ ไม่มีฝนตกไม่มีก้อนเมฆมาบังแสงพระอาทิตย์ แดดมีแบบแจ่มๆเลยครับวันนี้ บรรยากาศสุดยอด ชะโดครับว่ายอยู่ใต้น้ำลึกประมาณ1 เมตรครับ ไซส์ประมาณ2.5 โล โอ้เข้ามาใกล้มากเลย จะถึงใต้ห้างอยู่แล้ว เลยมาละ โอ้นี่เจอแล้วอยู่ท้ายเรือเลย โอ้ใกล้เกินไปครับพี่น้อง ไม่เจอเลย เหมือนจะลอดใต้ท้องเรือไปเลย เป็นชะโดจรเนาะ ตัวขาวๆ2 โลกว่า3 โลละมั้ง ลอดไปใต้นี่เลย ลอดไปใต้ห้างเลยเดี๋ยวต้องมาดักอีกทางหนึ่ง ต้องมาดักฝั่งนี้ มาดักอีกทางหนึ่งครับ2 กว่า หรืออาจจะโตกว่านั้น ตัวขาวๆมองไม่ค่อยชัด อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง โอ้ยสงสัยจิบไปแล้ว ชะโด3.7 โลครับ น่าจะจิบไปแล้ว มัวแต่มองไอ้ตามตัว2 โลกว่าน่ะ2 โลกว่าก็หายไปเลย3.7 โลก็มาจิบอีกทีอยู่ข้างหลัง แล้วก็หายไปอีก หายเข้าไปใต้กอง กระจับเนี่ย ระดับน้ำสูงขึ้นแล้วก็ พื้นที่ ที่ปลาชะโดว่ายหากินกว้างขึ้น ทำให้การสังเกตจุดที่ปลาจะขึ้นจิบ มีพื้นที่กว้างมากขึ้น โทรศัพท์เกิดปัญหาบ่อยมากครับ ภาพเมื่อกี้ไม่รู้เก็บได้หรือเปล่าเนาะ ชะโด3.7 โล ที่ตรง ใบกระจับใบเดียวนะครับ เมื่อกี้โผล่หน้าออกมาจากตรงที่ กอดอกกระจับขนาดใหญ่ ที่อยู่ด้านหลังเป็ดนักล่าวันนี้เป็ดนักล่ามานั่งที่ ห้างสูง 9 เมตรครับห้างลูกผสม มาตามหา ชะโด3.7 โล แล้วก็เจอครับแต่ปรากฏว่า ปลาย้ายเข้าไปอยู่ แถบน้ำตื้น ก่อนหน้านั้นก็ตื้นนะครับแต่ตอนนี้ลึกเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ ปลาย้ายเข้าไปอยู่ข้างใน หันซ้ายทีขวาทีข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้าง จนคอจะเคล็ดนะครับ สุดท้ายปลาจะจิบอยู่ตรงนั้น2 รอบและเป็ดนักล่าก็วางปืนไว้เลย บ่อยครั้งที่ กล้องจากโทรศัพท์เครื่องนี้ ตัดภาพแล้วทำให้เสียคลิปไปนะครับ แต่ว่า สำหรับ เพื่อนๆเราที่ติดตามช่องของเป็ดนักล่าก็คือ วันนี้ ตัว3.7 โล จะขึ้นเรือแล้วครับ น้ำตื้นๆครับ เกล็ดชะโดนี่เต็มเลยแต่ว่ามองไม่เห็นตัวชะโด ตัวชะโดน่าจะซุกอยู่ใต้ สาหร่ายครับ น้ำตรงนี้ลึกประมาณ2 เมตร ชะโด3โล7นะครับขึ้นเรือแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นคลิปที่ค่อนข้างขลุกขลักมากนะครับเพราะว่า นอกจากกล้องจะ ติดติดดับดับแล้ว กล้องถ่ายภาพใต้น้ำก็ยังใช้งาน กับพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า สาหร่ายนะครับสาหร่ายใต้น้ำนี่รกมากข้างล่างแต่นักล่าต้องใช้วิธี ลงไปควานหานะครับ ดึงเอาสาหร่ายแล้วก็ควานหาเอาเท้าเขี่ยเอามือ ล้วง สุดท้ายก็เจออยู่ตรงที่ปลาจมลงไปเพราะว่าเห็นเกล็ดนะครับ เห็นเกล็ดลอยอยู่ตรง ผิวข้างบนของสาหร่าย คลิปนี้ยิงที่ ห้างสูง9เมตรครับ เรียกชื่อห้างนี้ว่าห้างลูกผสมครับ ขาฐานเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับที่จุ่มลงไปในน้ำ ส่วนท่อนครึ่งบนก็จะเป็น นั่งร้านก่อสร้างนะครับ3ชั้น เบ็ดเสร็จก็แล้วก็อยู่ที่ประมาณ9เมตรครึ่งประมาณเนี้ย เรียกห้างนี้ว่าห้างลูกผสมนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปขึ้นห้างสูง14เมตรนะครับ ห้างสูง14เมตรอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ยังไม่ได้ไปขึ้นเพราะว่ามาตามหาชะโด3โล7นะครับ เป็นการปิดจ็อบนะครับปิดจ็อบชะโด3โล7ในคลิปนี้ ขึ้นเรือแล้วเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ดู รอยลูกกระสุนว่าโดนตรงไหนบ้างนะครับ มาดูปลาชะโดตัวนี้กันใกล้ๆนะครับ รอยกระสุนเนี่ยเป็น ประมาณว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแค่กระสุนถาก เพราะว่า แค่เกล็ดหลุด ไม่มีรอยเข้าไป หรือว่าแย่ไม่ไป เป็ดนักล่าจะใช้ไม้ที่ไม่ใช่ปลายแหลมนะครับ ใช้ไม้ที่ว่า ปลายตัด คือแย่ไม่ไป ดูแล้วนัดนี้น่าจะเป็นนัดที่ยิงซ้ำลงไป ไม่มีรอยทะลุไม่มีรอยเดินทางต่อน่าจะเป็นแค่การยิงถาก ส่วนนัดนี้ อันนี้อยู่ตรงนี้ ถ่ายเอง ส่วนนัดเนี้ย กระสุนปักลงไปตรงๆเลยครับกระสุนนี่ปักลงไปแบบนี้เลย อันนี้ ไม่มีรอยทะลุนะครับ แต่ก็ กะโหลกนี่เหมือนคล้ายๆว่า กระสุนนัดนี้ก็เข้ามาในลักษณะนี้ น่าจะเป็นนัดแรกครับเพราะว่าปลานี่นิ่งสนิทเลย เข้าไปตรงๆนะ แต่ไม่มั่นใจว่า พอมาถึงตรงนี้แล้ว กระสุนไปชนกระดูกแล้วก็ ทะลุออกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ย รอยนี้ครับน่าจะมีกระสุน อีกนัดหนึ่งที่ผ่านเข้าไปตรงนี้ครับตรงๆเพราะว่า ไม้ไผ่ปลายตัดเนี่ย แย่เข้าไปได้ลึกพอสมควร นี่ครับ แย่เข้าไปได้3 นิ้วแต่ไม่มีรอยทะลุเหมือนกันนะครับ เป็นวิถีกระสุนที่ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ อย่างที่คาดการเอาไว้ดูใกล้ๆแล้วชะโดตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ3 โล 7ประมาณ3 โล 7เดี๋ยวเอาผ้าออกก่อน แทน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  อ๋อ เดี๋ยวกล้องอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ ดูให้ตรงๆ3 กิโล 8 ขีดครับ การคาดเดาเนี่ย เกือบจะเป๊ะๆเลยนะครับ3 กิโล 8 ขีด โอเค เป็นว่า ปลาชะโด3 โล 7ที่เป็ดนักล่าตามหามาเป็นอาทิตย์เนี่ยขึ้นเรือแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่นั่งคอยปลาชะโดขึ้นมาจิบเนี่ยเป็ดนักล่าสังเกตเห็นว่ามี ชะโดเดาว่าน่าจะเป็น2 บวกบวกแต่ว่าเป็นปลาตัวสีขาว ลักษณะปลาแบบนี้ อาจจะโตได้ถึง4 กิโลนะครับ เพราะว่าอาจจะว่ายอยู่ลึกไม่ขึ้นจิบเลยผ่านไปเฉยๆจะเป็นการบ้านของเป็ดนักล่าที่จะไปตามหาปลาชะโดตัวนั้น ใครอยาก จะดูว่าเป็ดนักล่าจะเอาปลาชะโดตัวสีขาวขึ้นเรือเมื่อไหร่ จะตัวใหญ่แค่ไหนครับ กดติดตามครับใครยังไม่กดติดตามช่องเป็ดนักล่า อยากให้เพื่อนดูคลิปนี้กดแชร์ น่าจะเป็น ช่องยิงปลาชะโดด้วยปืนลูกกรดที่ยิงปลาบ่อยที่สุดครับ เป็ดนักล่าเนี่ยยิงบ่อย เฉลี่ย ไม่เกิน2 อาทิตย์ ต่อตัว เนาะ โอเค เร็วๆนี้ก็น่าจะขึ้นเรืออีกตัวหนึ่งครับ คอยชมคลิปต่อไป โอเคคลิปนี้ จบที่ปลาชะโด3 กิโล 8 ขีดขึ้นเรือแล้วเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ